สวัสดีครับท่านผู้ฟัง คลิปนี้จะพาท่านผู้ฟังย้อนอดีตไปพบกับเหตุการณ์ระทึกขวัญ ของชาวหัวลำโพง คือในเช้าของวันที่ แปด พฤศจิกายน ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า เวลาประมาณ แปดโมงเศษๆผู้โดยสารที่รอขึ้นรถไฟที่สถานีหัวลำโพง ต่างก็ตกใจไปตามๆกัน เมื่อหัวรถจักรหกหัวพุ่งชนแผงเหล็กทะลุมาถึงชานชาลาผู้โดยสาร โธ่จะไม่ให้ตกใจได้ยังไงล่ะครับ หัวรถจักรดีเซลจำนวนหกคันที่พ่วงติดกัน หมายเลข สี่ศูนย์สองเก้า สี่ศูนย์สี่สอง สี่ศูนย์สี่สี่ สี่ศูนย์หนึ่งศูนย์ สี่ศูนย์ศูนย์หก และ สี่ศูนย์สี่สาม ถึงกำหนดเวลาการซ่อมบำรุงณโรงเก็บหัวรถจักรสถานีรถไฟชุมทางบางซื่อ ในระหว่างที่ปฏิบัติงานตามวงรอบ นายช่างคนหนึ่งติดเครื่องยนต์ขยับเกียร์หัวรถจักรไว้ที่ตำแหน่งเดินหน้า แล้วก็ลงจากหัวรถจักรเพื่อจะไปตรวจซ่อมหัวรถจักรคันอื่นที่รอคิวอยู่ ในทางเทคนิคของเครื่องยนต์หัวรถจักรเนี่ยเขาใช้ระบบลมดูด เมื่อติดเครื่องไว้สักครู่ ลมก็จะหมุนเวียนครบวงจร ระบบทุกอย่างจะเป็นอัตโนมัติ หัวรถจักรทั้งหกหัวที่เชื่อมต่อกันอยู่จึงขับเคลื่อนไปข้างหน้าได้เอง หัวรถจักรทั้งหกคัน เริ่มเคลื่อนที่ช้าๆและเพิ่มระดับความเร็วไปจนถึง ห้าสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงโดยอัตโนมัติ รถจะวิ่งเข้าสู่รางประธานหมายถึงรางหลัก ช่างซ่อมรถไฟและก็พนักงานทั้งหลายที่เห็นรถจักรเคลื่อนตัวไปข้างหน้า เห็นหัวรถจักรทำงานมาทั้งชีวิต ก็ไม่เห็นเป็นเรื่องแปลกประหลาด ไม่มีใครทราบเลยว่าหัวรถจักรขบวนนี้กำลังแปลงร่างเป็นจรวดทางเรียบ วิ่งออกไปโดยที่ไม่มีคนขับ เมื่อเอะอะมาเทิงกันสักพักหนึ่งหัวรถจักรก็ผ่านออกไปสุดเอื้อมมือไขว่คว้าและควบคุม เครื่องยนต์กลไกทำงานอย่างซื่อสัตย์ เมื่อตั้งความเร็วสูงสุด มันก็เร่งขึ้นไปเป็นความเร็วสูงสุดได้เอง รางเหล็กที่ตรงเป๊ะนำหัวรถจักรที่ไร้การควบคุม วิ่งผ่านทางแยกตัดกับถนนพระรามหก ผ่านแยกถนนบริพัตร พนักงานกั้นถนนตั้งตัวไม่ทันเพราะว่ารถไฟขบวนนี้มายังไงเพราะไม่เคยมีในตารางมาก่อน ทำให้หัวรถจักรพุ่งชนรถแท็กซี่ที่จอดติดคาบนทางรถไฟกระเด็นกระดอน แหวกออกเป็นช่อง ตอร์ปิโดบกหกหัววิ่งตะลุยไปผ่านสถานีรถไฟสามเสน ถนนนครชัยศรีเข้าสู่ทางตัดกับถนนราชวิถี ถนนศรีอยุธยา ถนนเพชรบุรี ระยะทางที่ม้าเหล็กวิ่งแบบไร้การควบคุมประมาณ สิบห้า กิโลเมตร ด้วยความเร็วประมาณ ห้าสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ในยุคสมัยนั้นโทรศัพท์ทางสายคือเครื่องมือสื่อสารชนิดเดียวที่มีอยู่ ส่วนที่เสียงดังสนั่นแสบหูคือนกหวีด ที่แทบจะบอกอะไรไม่ได้ เพราะไม่เคยมีเหตุการณ์เช่นนี้มาก่อน หัวรถจักรทั้งหกคัน มียี่ห้อคือดาวเวน ฟอร์ด ฮิตาชิ จี อี และอัลสตรอม นาทีนั้น เครื่องยนต์ทรงพลังทำงานเต็มสูบไม่มีสะดุด เครื่องไม่ดับ พุ่งไปไม่หยุดบนรางเหล็ก พนักงานของบางซื่อตั้งสติได้จึงรีบหมุนโทรศัพท์เพื่อแจ้งเตือนถึงหายนะแก่เจ้าหน้าที่รถไฟณสถานีหัวลำโพงให้เตรียมรับตอร์ปิโดทางเรียบที่กำลังมาเยือน เจ้าหน้าที่รถไฟที่หัวลำโพงระดมเป่านกหวีดดังลั่น สลับกับการร้องตะโกนให้ผู้โดยสารออกไปจากพื้นที่ ท่านผู้อ่านที่เคยไปใช้บริการหัวลำโพงในสมัยก่อน จะทราบดีว่ามีการติดเครื่องขยายเสียง มีลำโพงทั่วไปหมด แต่จะไม่มีใครฟังรู้เรื่อง เพราะว่าเสียงมันก้องไปหมดทั้งหัวลำโพง เวลา แปดนาฬิกาห้าสิบนาที เมื่อขบวนม้าเหล็กหนักนับร้อยตัน วิ่งด้วยความเร็วราว ห้าสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง พุ่งเข้าชนกำแพงเหล็กในหัวลำโพง เสียงที่เกิดขึ้นคือเสียงฟ้าผ่าตอนเช้า รถจักรทั้งหกคันพุ่งเข้าไปทะแผงกั้น แล้วทะลุเลยเข้าไปในชานชาลาสถานี ชนป้ายตารางเวลาเดินรถร้านค้า มีผู้เสียชีวิตห้าคน บาดเจ็บเจ็ดคน ค่าเสียหายทางวัตถุเป็นมูลค่าหลายล้านบาท การสอบสวนในเวลาต่อมา มีการลงโทษไล่พนักงานที่รับผิดชอบให้ออกจากราชการสองคน เรื่องราวของรถจักรมรณะถูกโยงย้อนไปในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง กลายเป็นหัวรถไฟผีสิง เพราะว่าคราวนั้นหัวรถจักรหมายเลข สี่สี่หนึ่งศูนย์ เคยเบรกแตกพลิกคว่ำ พนักงานขับรถและผู้โดยสารเสียชีวิตหลายคน หัวรถจักรที่วิ่งออกมาจึงกลายเป็นหัวรถจักรผีสิง นับเป็นประวัติศาสตร์ของกิจการรถไฟไทยอีกหนึ่งบทที่ได้รับการจารึกไว้ให้ชนรุ่นหลังได้รับทราบ ขอบคุณครับที่ติดตาม สวัสดีครับ